สวัสดีครับท่านสมาชิก YouTube บ้านหวย Channel นะครับ สวัสดีตอนเช้าวันจันทร์นะครับที่ 14 นะครับ กันยายน พรุ่งนี้ 15 วันอังคาร วันพุธหวยออกละ นะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเลขวิ่งเลขเคลียร์นะเลขวิ่งเลขเคลียร์ บนนะครับเลขวิ่งเลขเคลียร์3ตัวบนนะครับ ก็จะให้ดูคร่าวๆอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่มาใหม่นะครับ สูตรนี้นะครับ2แถวหน้าที่ลงสีเหลืองไว้ใช้เป็นเลขวิ่งนะครับ แล้วใช้3ตัว4ตัวเป็นเลขเคลียร์นะครับ อันนี้ในปี58ตั้งงวดที่1นะครับถึง24นะครับในปี2558ใช้ดูเร็วๆเลยนะครับ <coughs> ก็ผิดอยู่2งวดนะ ถูก22นะครับ เลขวิ่งเลขเคลียร์เลขวิ่งผิดอยู่2งวดนะฮะ แต่เลขเคลียร์นี้ไม่ผิดนะครับไปดูตัวที่4นะครับ แต่ใช้เคลียร์ตัวที่4มันก็จะเยอะหน่อยนะ ในปี59นะครับปี59ตั้งงวด25ถึง48นะฮะ ถ้าดูในสีเหลืองเฉพาะเลขวิ่งนะครับ2ตัว ก็จะถูกที่19นะครับผิดอยู่5งวดนะครับ ผิดอยู่5งวดที่ผม ล้อมกรอบด้วยสีแดงไว้นี่คืองวดที่ผิดเลขวิ่งนะฮะแต่ไปอยู่ตัวที่3อยู่ในชุดเคลียร์นะครับ <coughs> ต่อไปในปี60นะครับ งวดที่49นะครับ ถึง72นะครับ เลขวิ่งผิดอยู่4งวดนะครับที่ล้อมกรอบสีแดงนะฮะถูก20นะครับ ส่วนเลขเคลียร์นั้นไม่ผิดอยู่งวดเดียวงวด57นะ4ตัวผิดหมดเลยนะฮะผิดงวดเดียว57ต่อไปให้ดูในปี61นะครับ61นะครับ2แถวหน้าเลขวิ่งนะครับใช้วิ่งคนบางคนชอบวิ่งนะ ก็ถูก17นะฮะ17จาก24ก็คือผิด7นะครับผิด7งวด8 9 9 10ก็เป็นผิดที่6ที่7นะครับ จะให้ไปเร็วหน่อยนะฮะ <coughs> เสียงแห้ง ต่อไปในปี61นะฮะให้62เลยนะ ตั้งงวด97ถึงงวด105นะฮะเอ้ยถึง120นะครับ ถึง120นะ เลขวิ่งผิด อยู่4งวดนะครับผิด4งวด นะ ก็ในงวดที่104นะฮะนี่107แล้วก็118 119นี่ไปอยู่ตัวที่4หมดเลยนะ ต่อไปให้ดูในปีปัจจุบันนะครับปี62ตั้งงวด121จนถึง133นะครับ คืองวดที่แล้วนะฮะ งวดที่แล้ว ก็เลขวิ่ง2ตัวก็ผิดนะฮะผิดงวด126 128 129แล้วมาผิด132นี่ผิด4ตัวเป็นครั้งที่2นะฮะ133นะฮะไปอยู่ตัวที่3นะครับ อันนี้134คืองวดวันที่1กันยา <coughs> ขอโทษ16กันยานะฮะ ได้0246นะฮะ0246ครับ ตอนนี้จะให้ดูอีกชุดหนึ่งนะฮะที่เคยให้ดู คือชุดที่2นะครับ ดูภาพรวมเลยนะ ชุดที่2ในปี58ก็2แถวนี้ผิดอยู่2ครั้งนะ คืองวดที่21ครั้งที่2นะครับงวด10ครั้งที่1นะ สองแถวก็ใช้เป็นวิ่งนะ ปี59ผิดอยู่7ครั้งนะครับถ้า3แถวนี่ผิดครั้งเดียวนะฮะ3แถวผิดครั้งที่20งวดที่27นะครับผิดอยู่ครั้งเดียว ต่อไปในปี60นะครับ ให้ดู2แถว2แถวผิดอยู่5ผิด5ครั้งนะ3แถวผิดอยู่ครั้งเดียวนะ3แถวผิดงวด57นะ ต่อไปในปี61นะครับ งวด71ถึง96นะฮะ สองแถวนี่ผิด7นะฮะผิด7ที่ผมวงไว้เนี่ยผมไม่ได้ลงว่าผิด7นะฮะ ที่วงไว้ข้างหน้านะ ส่วน3แถวนี้ไม่ผิดเลยนะฮะ3แถวไม่ผิดเลยผิด0นะครับ ต่อไปในปี62นะครับ มีอันนี้3แถวผิด1นะ3แถวผิด2ผิด3นะครับ ก็2แถวก็ผิดไป24งวดนะครับถูก24นะครับ3แถวนี่ผิดอยู่2คืองวด118 119ต่อไปให้ดูในปี63นะครับ ตัววิ่งผิดงวด128 129นะฮะ ก็ไปอยู่ตัวที่ไปอยู่แถวที่4ที่3นะครับโทษนะ อันนี้งวดนี้นะฮะงวด881นี่ มันไปอยู่ตัวที่4นะฮะซึ่งในนี้จะมองไม่เห็นนะ อันนี้งวด วันที่16กันยาได้024นะครับ ถึงอย่างไรก็ตามนะครับผมได้เอาชุดอื่นมาประมวลด้วยนะฮะแปลว่าเลข0นี่จะอ่อนนะฮะเลข0จะอ่อนนะครับ เลข0จะอ่อน ผมก็เลยให้อย่างนี้นะ คุณก็ไปพิจารณาดูเองนะครับ ตัววิ่งผมสรุปให้เลยดังนี้นะครับ เพื่อไม่เสียเวลานะฮะ ก็ ให้2กับ6นะฮะเน้นไปที่หลักร้อยนะครับ2กับ6เน้นไปที่หลักร้อยตัวรอง4นะครับ แต่เท่าที่เห็นเมื่อกี้นะมันจะมี0อยู่นะมันจะมี0อยู่ แต่เมื่อผมดูภาพรวมหลายๆอันแล้วเนี่ย0มันอ่อนนะฮะแต่ท่านถ้าท่านชอบก็แล้วแต่นะฮะ ผมตัดออกไปผมเน้นไปที่2กับ6นะฮะ2กับ6ถ้ามาเนี่ยจะหลักร้อยจะสวยนะครับ แต่10หน่วยนี่2เลข6ไม่น่ามีนะฮะ ถ้าจะวิ่งจริงๆนะครับถ้าจะวิ่งจริงๆก็ คือเลข6เนี่ยมันดับ10หน่วยนะมันดับ10หน่วย มัน10หน่วยมันอ่อนมากนะฮะ งวดที่แล้วผมให้1กับ9ไว้1ก็อ่อนนะฮะผมก็เน้นไปที่9อันนี้ก็เน้นไปที่2นะเน้นไปที่2แต่ถ้าพูดถึงภาพรวม110หน่วยแล้วน่าจะมองไปที่2กับ4เนาะ2กับ4เลข6นี่ไม่น่าจะมา10หน่วยนะฮะเท่าที่ดูนะครับ <coughs> ดูหลัก ร้อยหลัก10หลักหน่วย3แถวนะหลัก10มันขาด5กับ6หลักหน่วยขาด4กับ6เนาะ วันนี้ยากหน่อยนะพิจารณายากหน่อย แต่อย่างไรก็ตามเมื่อดูภาพรวมแล้วผมก็ฟันธงไปตรงนี้นะ เน้นไปที่เลข2นะครับเลข2ถ้าเลข6จะมาก็มาหลักร้อยได้นะหลักร้อยได้ โอเคนะครับงวดนี้ก็สรุปสั้นๆ <laughs> คือที่สรุปช้านี่ก็ แหมผมพิจารณายากงวดนี้บอกตรงนะพิจารณายาก เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าท่านสนใจกันมากกลัวท่านเอาไปเล่นแล้วมันเสียนะ ผมทั้งที่รู้เลข6มันอ่อนนะฮะเลข6มันอ่อน10หน่วยเนี่ยมันไม่น่าจะมีนะฮะถ้ามันไปมีมันก็มีหลักร้อยนะครับ2กับ6มุ่งไปที่หลักร้อยนะหลักร้อยงวดนี้น่าจะเป็นเลขคู่นะครับ น่าจะเป็นเลขคู่ ถือถ้า2กับ6ไม่มา4ก็มาได้นะครับ <coughs> โอเคนะครับตัววิ่งนะครับงวดวันที่16 กันยายนนะครับ ก็กลัวท่านเสียอยู่เหมือนกันอย่าเล่นมากนะอย่าเล่นมากนะ วันนี้พิจารณาลำยากมากนะครับ โอเคนะครับขอให้ทุกคนมีโชคนะครับสวัสดีครับ